อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุด
ครับจั่งใดครับ
คอกคลอดเนี่ยเป็นคอกที่เอาไว้สังเกตอาการแพะได้ หมายความว่ากรณีถ้าแพะเนี่ยบ่กินอาหารเฮาสิได้รู้ว่าโอ้ตัวนี้ผิดปกติแล้วบ่กินอาหาร
อืม อ๋อเราจะเช็กได้เป็นรายตัวเลย
เฮาจะเช็คได้เลยว่าตัวนี้บ่กินอาหารผิดปกติ
อ๋อ
ถ้าเฮาเอาไปร่วมกันนี่เฮาบ่ฮู้เพราะอาหารมันเบิดทุกมื้อ
เพราะมันจะปนกันมั่วกันอยู่อืม
ถูกอาหารมันเบิดจักไผกินตัวใดกินตัวใดบ่กิน
แต่รู้แต่ว่าเบิด
ฮู้แต่ว่าเบิดบางตัวก็บ่ได้กิน
บางตัวอาจจะไปอยู่เหงาตัวเดียวจั่งซี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับก็เลยต้องมาจั่งซี้ <coughs> แล้วก็ ฝากพี่น้องอีกเรื่องนึงสุดท้ายนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญ
ครับว่าจั่งใดครับ
นะครับคือว่า พี่น้องเลี้ยงแพะหรือพี่น้องเฮ็ดปศุสัตว์หรือพี่น้องเฮ็ดเกษตรเนี่ยบ่ว่าจะเป็นอาชีพใดพี่น้องพึงระลึกไว้เสมอว่าการเฮ็ดเกษตรเนี่ยบ่ได้รวยเด้อครับผมบอกไว้ก่อน
อืมครับ
บ่เฮ็ดให้เฮารวยแต่ว่าเฮ็ดให้เฮาพอมีพอกินแล้วก็พอใช้
ครับ
นะครับก็มีส่ำนี้ที่จะฝากพี่น้องไว้นะครับ
อา
นั่นคือพี่น้องจะเลี้ยงแพะพี่น้องต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกนะครับถ้าพี่น้องติดกระดุมเม็ดแรกถูกเม็ด2เม็ด3พี่น้องจะงามคือของผมนะครับแล้วก็จะงามไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะต่อยอดธุรกิจเกษตรในการปศุสัตว์เนี่ยไปเรื่อยๆ
อืม อ๋อสุดยอดครับ ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับฉลามน้อยทองเนตรครับมื้อนี้จะพามาเบิ่งครับฟาร์มแพะนะครับ เพิ่นเฮ็ดดีแฮงนะครับเป็นระบบระเบียบสวยงามแฮงครับ สวัสดีครับเจ้าของฟาร์มครับโอ้ยเนาะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีนะครับเพื่อนพี่น้องนะครับผมชื่อ นายสุภวัฒน์ศิลาลักษณ์
อ
นะครับปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับเป็นเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมสะอาด
ืม อ๋อสุดยอดเลยครับ
นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มแห่งนี้นะครับชื่อฟาร์มรุ่งเลิศวิไลฟาร์มแพะอุบลราชธานี้
อืม โอ สุดยอดเลยครับ
นะครับตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่393หมู่5ตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับสำหรับผู้นี้นะครับเป็นน้องทรายนะครับเอาน้องทรายแนะนำตัวจักหน่อย
อ๋อ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับผมนายฤทธิเกียรติสารดาครับ ปัจจุบันก็เป็นครูอยู่โรงเรียนบ้านหนองแต้ครับตำบลนากระแซงครับอำเภอเดชครับ
อืมเป็นครูนะครับ
ครับ
อยู่บ้านหนองแต่เด้อครับเด้อ
ครับ
นี่ครับ ผู้ใดถือเพิ่นสอนก็นี่แหละครับคุณครูสุทธิรักษ์นะครับ
<laughs> ครับ
ไปครับมื้อนี้พาไปเบิ่งแพะเนาะ
ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งฟาร์มแพะเนาะครับเนาะ
โอ้ยเลี้ยงจักโตครับ
ครับ อยู่ฟาร์มนี่เลี้ยงอยู่ประมาณ60โตวครับเดี๋ยวเราเข้าทางนี้ก็ได้ครับ
60 โตเลยเนาะโอ้
ครับประมาณ60โตวก็ ใส่ระยะเวลาเลี้ยงมาปีนี้กับปีที่5แล้วครับ
ปี
แม่น
ที่ห้าเป็นจั่งใดครับผลตอบรับ
ปีที่ 5ก็ผลตอบรับก็รู้สึกว่าดีครับ
ดีเลยว่าติครับ
ดีแฮงนะครับเพราะว่า เป็นรายได้ที่บ่ได้ลงทุนหลาย นะครับ
บ่ได้ลงทุนหลายเลยว่าติครับ
แม่นซึ่งปกติเนี่ยแพะเนี่ยมันจะกินอาหารค่อนข้างน้อยกว่างัวกว่าควายเฮาบ้านเฮานะครับ มันก็เลยกินบ่หลายมันก็เลย
อ๋อ
ลงทุนหน่อยกำไรดีนะครับกำไรดี
ลงทุนน้อยกำไรดี
แม่นครับตัวนี้
โอ้สุดยอดเลยครับ
ครับ
แล้วมีจักสายพันธุ์ครับอยู่นี่
อยู่นี่ผมสิเลี้ยงอยู่2สายพันธุ์ครับ สายพันธุ์ที่เด่นๆที่สุด นะครับที่เลี้ยงเด่นๆที่สุดคือบอนะครับเนี่ยลูกผสมบอ
บ่
นะครับก็คือหัวแดงตัวขาวนะครับคุณลักษณะของเพิ่น
อ๋อ อ
นะคืรับแล้วก็อีกสายพันธุ์ตัวหนึ่งก็เป็นแองโก
ม แองโกบ่ครับเป็น
ครับเป็นแองโก
จั่งใดครับแองโก
แองโกก็คือมันจะเป็นแพะกึ่งเนื้อ กึ่งนมหลายืนะครับส่วนบอเนี่ยมันจะเน้นเป็นแพะเนื้อ
อ ม
นะครับบอจะเป็นแพะเนื้ออย่างเดียวนะครับบ่แม่นแพะนมนะครับอยู่นี่บ่ได้เลี้ยงแพะนมนะครับเลี้ยงแต่แพะเนื้อ
อ๋อ แพะเนี่ย
นะครับแม่นครับ
แล้วเป็นจั่งใดครับการตลาดขายจั่งใดครับ
การตลาดซึ่งอยู่ในอุบลราชธานีเนี่ยผมเองก็ได้มีโอกาสเข้าไป ซอยขับเคลื่อนทั้งด้านวงการปศุสัตว์ด้านแพะนะครับก็ ซึ่งอุบลเฮาเนี่ยมีสหกรณ์
อ๋อมีสหกรณ์
นะครับ แม่นครับชื่อสหกรณ์ก็คือสหกรณ์โคกระบือแพะแกะและปศุสัตว์อุบลราชธานีจำกัด นะครับมีท่านประม่อนเขียวขำเป็นประธานสหกรณ์
อืมครับผม
นะครับ ซึ่งในสหกรณ์เนี่ยก็จะมีบทบาทในการที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงแพะ นะครับเลี้ยงแพะให้หลายแล้วก็ดูแลรักษาแพะอบรมจัดหลักสูตรในการอบรมต่างๆให้เกษตรกร
อ๋อ
และก็สิ่งสำคัญคือเป็นตลาดให้เกษตรกร
อืม
นะครับราคาค่อนข้างดีนะครับ
ดีเลยว่าติครับ
ดีแห้งครับปีนี้
ตัวหนึ่งเฉลี่ยตกตัวละจักบาทครับขึ้นไปได้บ่ครับ
ถ้าสมมุติว่า เป็นแพะลูกผสมเนาะแพะลูกผสมยานม
ครับ
มันก็จะมีเกรดราคาแพะเนี่ยมันจะมี2เกรดนะครับ
อ๋อครับ
เกรดแรกก็คือว่า เป็นแพะที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ คือพวกเนี่ยพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราต้องคัดสรรคุณภาพอย่างดี
อืม
นะครับแล้วก็อันดับแรกนะครับที่ฟาร์มผมตระหนักอยู่ตลอดเวลาก็คือเรื่อง การตรวจโรค แท้งติดต่อ
อ๋อ
หรือว่าโรคบรูซิโลซิสนะครับโรคภาษาทางวิชาการเป็นโรคบรูซิโลซิส คือทางฟาร์มเฮาเนี่ยจะตรวจโรคแท้งติดต่อ
อืม
ปีละ2เทื่อ นะครับปีหนึ่งจะตรวจอยู่2เทื่อก็คือ6เดือน1เทื่อ
ครับ
มกราแล้วก็ประมาณมิถุนาหรือกรกฎานะครับตรวจ2 เทื่อในรอบ1ปีของแพะเฮานะครับ
อ๋อ เพื่อให้ความมั่นใจเนาะครับเนาะ
เพื่อให้ความมั่นใจนะครับว่าแพะอยู่นี่บ่มีโรคนะครับปลอดโรคเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับ
อืม ปลอดโรค อ่า
ซึ่งถ้าเทียบถึงราคาพ่อแม่พันธุ์ตอนนี้ณเวลานี้ที่อุบลเขาขายกัน ถ้าเป็นลูกผสมยานมกับขั้นต่ำกับตัวละ 4-5,000 นะครับคือลูกผสมเลือดค่อนข้างบ่สูงแห้ง
อืมยานมแล้ว
นะครับขั้นต่ำกับตัวหนึ่งประมาณ
ครับ
4-5,000 บาทนะครับถ้าเป็นเลือดที่อัพขึ้นมาแน่จักหน่อยนะครับคือเลือดสูงขึ้นมาแน่จักหน่อยนี่ก็ตัวหนึ่งก็
อืม
7-8,000 ถึงหมื่นนะครับถ้าท้อง้แล้วก็หมื่นกว่าพุ่นละครับ
โอ โอ
บ่ต้องบอกถึงส่วนราคาอีกราคาหนึ่งก็คือราคาขุน
้
เขาเรียกว่าราคา
อืม
แพะน้อยเนี่ยไปขุน
แพะน้อยไปขุน
ราคาขุนขาย ราคาขุนขายตอนนี้สหกรณ์รับซื้ออยู่ที่โลละ150กว่าบาท
อ๋อ
นะครับรอบเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับที่สมาชิกสหกรณ์เอาไปขาย
150 กว่าบาทเลย อ๋อ มันมีขึ้นมีลงคือกันอยู่บ่ครับ
แม่นครับราคามีขึ้นมีลงแต่ว่าสหกรณ์ประกันให้พี่น้องอยู่โลละ120บาท
อืมมีราคาประกันพร้อม
นะครับสหกรณ์ก็เบิ่งให้ตลอดเวลา
อ๋อ
แม่นครับ
แล้วผู้ใดสิเลี้ยงนี่เราก็ต้องไปเป็นในกลุ่มนั่นบ่ครับ
ถ้าเกษตรกรสนใจอยากเลี้ยงหรืออยากจะศึกษาก็เข้าไปที่กลุ่มไปเป็นสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์
อ๋อไปสมัครเอา
แล้วก็ตอนนี้สหกรณ์เฮาเนี่ยบ่แม่นมีแต่ แพะอย่างเดียว
ครับ
มีงัวมีควายมีแกะ
อืม
มีม้านะครับ
โอ้ม้าก็มีบ่ครับ
ม้าก็มีครับผมก็เลี้ยงไว้ตัวนึง
โอ้เห็น <chuckles> เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน่อยนะครับ <chuckles> ตอนสุดท้ายโอ้
เดี๋ยว ผมก็เลี้ยงไว้ตัวนึงคือเฮามีทุกอย่างนะครับอยู่สหกรณ์
อืม
ระบบตอนนี้เฮากำลังพัฒนาระบบสารสนเทศของสหกรณ์ให้มันดีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับตอนนี้กำลังสิเอาระบบเทคโนโลยีเข้ามาใส่ในการดูแลแพะในการดูแลงัวในการขาย
โอ้สุดยอดครับ อืม ครับครับ
นะครับ
แล้ว โรงเรือนนี่จัดเป็นล็อกเป็นล็อกจั่งซี้นี่ฝั่งทางนี้ใหญ่ๆนี่เป็นคือหยังครับนี่
สำหรับโรงเรือนเนาะครับสำหรับโรงเรือนของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะมาตรฐานแน่ก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่าผมเฮ็ดตามแบบของกรมปศุสัตว์
อ๋อครับ อืม
ซึ่งผมได้มีโอกาสไปอบรม GAP Farm นะครับอยู่ที่
ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลแล้วก็อยู่ที่ศูนย์วิจัยบำรุงพันธุ์สัตว์อยู่ทางไปยโสธร
อ๋อ
นะครับเพิ่นก็เลยบอกว่าพื้นจากใต้พื้นที่เฮายืนอยู่นี่ สูงขึ้นมาเนี่ย
อืม
อย่างต่ำนี่ประมาณ180เซนเพิ่นว่า
อ
นะคืรับแล้วก็
ม 180เซน
จากหม่องเฮาเหยียบนี่ขึ้นไป วัดถึงปลายหรือถึงหม่องใดหม่องหนึงนี่ให้บ่ต่ำกว่า2เมตร50 ซึ่งของผมได้
โอ้
ผมก็เลยเฮ็ดเป็นแบบมาตรฐานไปแบบนี้เลย
เป็นมาตรฐานเลยผู้ใดอยากเฮ็ดต่อ
แม่นครับ
อยากลองเอาไปเฮ็ดก็มาเบิ่งอยู่นี่เป็นแบบได้เลย
แม่นมาเบิ่งได้ครับแต่ว่าสำหรับคนที่ทุนหน่อย
อา อาทุนน้อย
ก็บ่ควรเฮ็ดแบบผมบาดนี่เพราะมันใส่ทุนหลาย
อ๋อ ตัวนี้ใช้ทุนหลายบ่ครับใช้ประมาณเท่าใดครับนี่
แม่นครับ เฉพาะโรงเรือนนี่ก็เบิดหลายแสนอยู่ครับ
200,000
อืม
ครับประมาณ
220,000
สอง
200,000 กว่า
200,000กว่าอ๋อ
นะครับเฉพาะโรงเรือนนะบ่รวมแนวอื่นครับ
<chuckles> แต่ว่ามันก็ได้เป็นมาตรฐานเฮาเลี้ยงกันยาวๆแบบดีๆไปเลย
แม่นครับแล้วก็มันก็มาตรฐานมันก็ง่ายสะอาดดีนะครับเนี่ยคอกก็สะอาดพื้นมันก็
อืม บ่มีหยังตกค้างเลยนะครับ
แม่นครับบ่มีครับขี้ก็จะลงทางล่างแต่บ่ได้เก็บขี้จักหน่อย <laughs> ว่าสิเก็บขี้ออกไปใส่หญ้า
อ๋อ อ๋อ แล้วขี้มันนี่เราก็ขายได้บ่ครับหรือจั่งใด
นะครับ ขี้ก็ขายได้อีกครับนี่เป็นราคาอีก
อ๋อ เขาซื้อจั่งใดครับนี่
เขาซื้อกัน โลละนี่โอ้ผมบอกผิดสอบละประมาณ 30-40 บาทต่อสอบ
โอ
แต่ว่าผมบ่ค่อยได้ขายครับมีแต่พี่น้องมาขอไปใส่ปุ๋ยใส่หยังผมก็ให้นะ
้ อ๋อ เราก็แบ่งปันไปเลยบ่ครับ
แม่นแบ่งปันพี่น้องไปผู้ละสอบสองสอบแต่ว่าคันเอาหลายก็บ่ให้
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าเอาไว้ใส่หญ้าเจ้าของมันยังบ่พอเลย
<chuckles> อ๋อเราก็ปลูกหญ้านำคือกันบ่ครับอ๋อ
ปลูกหญ้าครับผมปลูกหญ้ากินนี่เนี่ยอยู่ประมาณ6ไร่
6ไร่
6ไร่ครับ
โอ้สุดยอดเลย
คือต้องบอกพี่น้องเกษตรกรผู้ใดอยากเลี้ยงหรือว่าผู้ใดอยากจะศึกษาอันดับแรกเป็นสิ่งที่พี่น้องต้องตระหนักก็คือว่าพี่น้องต้องมีแปลงหญ้า
แปลงหญ้า
พืชอาหารสัตว์ที่สำคัญคือหญ้าเพราะว่าแพะเนี่ยเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง
เขียวเอื้องอืม
ซึ่งกินหญ้าเป็นอาหารหลัก
อืม
ถ้าพี่น้องซื้อหญ้า ซื้อข้าวโพด
ครับ
ซื้อวัตถุดิบอื่นๆมาเลี้ยงแพะนี่ผมบอกเลยว่าพี่น้องเจ๊ง พี่น้องต้องมีหญ้าเป็นของเจ้าของต้องจัดการหญ้าให้ได้ถ้าพี่น้องจัดการหญ้าได้นั่นคือกำไรของพี่น้อง
อ๋อ โอ
นี่หญ้านี่คือกำไรต้นทุนที่บ่ได้ซื้อฟรีพอปลูกไว้ตัดอยู่บัดปีหดน้ำใส่ปุ๋ย
้ อ่า บัดนี้เราเอามูลมันนี่ไปใส่หญ้าเขาเอากลับมาเขากินคือเก่าบ่ครับ
แม่นครับมันเป็นวัฏจักรตัวครับมันหมายความว่า
อ๋อเขาก็กินคือกัน
เฮาตัดหญ้าจากแปลงหญ้าเฮาเนี่ยหลังคอกแพะผมเนี่ยตัดแล้วมาสับมาบดมาผสมให้แพะกิน
อา ครับ
แพะกินปุ๊บกระทายออกเป็นมูลเป็นก้อน
ครับ
เฮาก็เอามูลนี่แหละเอาไปใส่หญ้าอีกมันก็กลับไปเป็นวงเวียนของมัน
อ๋อ เป็นวงจร
ดินเฮามันจะอุดมสมบูรณ์ตลอดเวลา
ครับผม
ครับแม่น
เดี๋ยวพาไปเบิ่งฝั่งนั้นนะครับ
ครับเดี๋ยวผมคอกเนาะที่พี่ถามเมื่อกี้ว่าคอกเป็นหยังคือแบ่งจังซี่
อาครับผม ครับ
ตะกี้ผมก็เฮ็ดร่วมกันเบิดเลย บานนี้เวลาผมจะแยก
อืม
สายพันธุ์ตัวนี้พอนี่ตัวนี้พอนี่มันก็เลยแยกยาก
อ๋อ
ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ที่พี่น้องเห็นเนี่ย
อ๋อ อา
ตั้งแต่ก่อนเนี่ยใส่หัวแบบนั้นละ บานนี้มันตำขาดเบิดครับจนได้เฮ็ดปูน
<chuckles>
นี่คือผมศึกษามาค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยในการแบ่งแบบนี้พี่น้องบ่ต้องกังวลใจเลยว่าคันเฮ็ดแบบผมสิพังบ่มีทาง
อืม ครับ บ่มีพางเนาะครับเนาะ
มั่นคงครับบ่มีทาง
อืมอยู่กันยาวๆนะครับเนาะ
แม่นครับได้หลายปีตัวนี้เฮ็ดมานี่คอกตัวนี้ปีที่เข้าปีที่3แล้วคอกที่ยืนอยู่นี่
ปีที่ 3อ๋อ
แม่นปีที่3ละแต่ก่อนผมเลี้ยงก็เฮ็ดน้อยๆคือตูบหมานี่แหละเฮ็ดน้อยๆบ่ได้เฮ็ดใหญ่
<chuckles> อยากลองเบิ่งแม่นบ่ครับที่แรก
แม่นลองเบิ่ง ก็มีท่าน ดร.สลานปริสุทธิกุล ซึ่งเป็นอาจารย์ผมอยู่ที่ ตอนนั้นเพิ่นเป็นรองคณบดีคณะเกษตรม.อุบล
ครับผม
เพิ่นก็พาเฮ็ด ก็เลยได้เฮ็ดนำเพิ่น
อ๋อ
เป็นลูกศิษย์เพิ่นแล้วก็
เราเห็นช่องทางนำเนาะครับเนาะ
แม่นเพิ่นพาเลี้ยงก่อนก็เลยเลี้ยงนำเพิ่น
โอ
ต้ลาดไปได้ ขาย
สุดยอดครับ
อยู่ได้บ่ถือว่ารวยต้องบอกพี่น้องก่อนว่าเฮ็ดเกษตร
อืม
บ่ว่าอาชีพใดพอมีพอกินเฮาบ่รวยหรอกครับแต่ว่าเฮาก็บ่จน
อา
ถือว่าพอมีพอกิน
เราไปได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับสำหรับคอกนี่เป็นคอกที่อุ้มท้องนะครับพี่น้องสังเกต
อ๋อนี่คอกอุ้มท้อง
แม่นนี่คอกอุ้มท้องเห็นบ่ครับ
โตจะท้องทั้งเบิดจะเอามาไว้นี่
แม่นเคาะท้องที่ใหญ่แห้งแต่ว่าบ่ถือว่าพอสมควรใหญ่ซื่อๆแต่ว่าถ้าพอสมควรเดี๋ยวจะไปเบิ่งอยู่คอกพุ่นมีอยู่ตัวนึงกำลังคลอด
อ๋อครับ อ๋อครับๆ
แม่นนะครับนี่ส่วนทั้งพี่ ส่วนคอกนี่เป็นคอกที่พึ่งยานม
อืมคอกยานมอยู่ฝั่งหนึ่งนี่ตรงข้ามกัน
แม่นคอกยานมลูกออกแล้วก็เอาแม่มาผสมพ่อพันธุ์อยู่ทางใต้ เดี๋ยวสิพายางลงไปเบิ่งพ่อพันธุ์
อ๋อ ครับๆเขาดุบ่ครับสายพันธุ์พวกนี้
นะครับพี่น้องสิได้เห็นกัน บ่ดุครับพ่อพันธุ์ผมนี่บ่ดุแต่ว่าทั้งอื่นผมบ่มั่นใจ
อืม <chuckles> เพราะเขาจะหวงตัวเมียเนาะครับเนาะ
<laughs> เดี๋ยว แม่นครับเดี๋ยวมาเบิ่งคอกซุ่มนี่ก่อนเนาะ
ครับ
นี่นะครับตัวนี้คือไก่คอดนี่ เห็นป่ะครับ
อืมไก่คอด
นี่คือไก่คอดผมก็เลยต้องเอาขึ้นมาไว้ เทิงๆนะครับเพื่อที่จะให้เวลาคลอดเนี่ยลูกมันจะได้
อืม
บ่ตาย ลูกมันจะได้ เขาเรียกว่าหยังเกาะ จะได้บ่ตกปอง ข้อสิได้บ่คัดกับหม่องหันหม่องนี้
อ๋อ ตรงนี้มันจะเป็นทีเนาะครับเนาะ
แม่นตัวนี้จะที่กว่าตัวนี้
อ๋อพื้นจะทีนะครับ
หมายความว่า พื้นตัวนี้ที่กว่าทั้งฝั่งที่เฮายืนเมื่อกี้
ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับเป็นพ่อแม่มัน
นี่ แม่นตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่อยู่ แม่นครับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่อยู่
โอ้เป็นระบบระเบียบดีแฮงครับพี่น้อง
แม่นครับนี่
มองขึ้นมาข้างบนนะครับนึกแต่ว่าแพะจะบ่หลายครับ <laughs> แพะอยู่นี่
แพะหลายครับทั้งเทิงผู้อีกหลาย
60เลยนะครับเพิ่นว่าโอ้สุดยอดเลยครับ
แม่นครับก็กินอาหาร
อาหาร
เดี๋ยวมาเบิ่งหม่องนี้นิดนึงนะครับ
ครับ โอ้ให้กินกำลังให้อาหารเนาะครับ
แม่นครับตรงนี้เป็นหม่องคอกอนุบาล
โอ้ฟัง
คอกอนุบาลมันจะหลอดออกจากทั้งหลังคอกแม่มันนี่นะครับนี่
อ๋อมันจะหลอดออกมา
ไม่เอาเด้อบ่ดื้อเด้อ เนี่ยมันจะหลอดออกมากินอาหารทั้งนอก
<laughs> อ๋อจับก็ได้บ่ครับ
ได้ครับจับก็ได้บายก็ได้ <laughs> นะครับ
<laughs> โอ้เฮ็ดดีแฮงครับเฮ็ดดีแฮง นี่ครับเป็นคอกที่
ครับครับ
หลุดออกจากแม่
ครับนี่จะหลอดออกมาครับพี่เห็นบ่จะเห็นปอง
โอ้
นั่นแหละคือปอง
นี่เนาะครับเนาะเป็นปอง
แมนปองเพิ่นหลอดออกมาหลอดออกไปกินอาหารข้างนอก
โอ
นะครั้บแมนครับบาดนี้ตัวนี้เป็นคอกพร้อมคลอดตัวนี้พร้อมจะออกลูก
คอกความคลอด
ที่เบิ้งเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ
ถัดมา เดี๋ยวนะครับลูกให้เพิ่นลูกกันก่อน ถัดมาตัวนี้ นะครับนี่นะครับเป็นไฮไลท์เลยตัวนี้นะครับตัวนี้
โอ้ไฮไลท์เป็นจังไดครับ
แพะตัวนี้ได้ประมาณเดือนกว่าๆแมนครับสีซ้ำแม่ล่ะ
เดือนกว่า โอ้คือสมบูรณ์แต่ครับ
โอ้อ้วนครับเพราะว่าพอมันเป็นพอที่นำเขาจากแอฟริกา
โอ
เป็นพอแพะพันธุ์อยู่นี่
้เป็นสายพันธุ์นำเข้า
ผมนำเขามา2ตัว
อ๋อเอามา
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่
โอ้สุดยอดเลยครับ
นะครับนี่บักนี่บักไฮไลท์เลยครับง่ายไงคักไงคักบักนี่
ตันแห้งเนาะครับ
ตันครับส่งคือแม่เบิดเลย นี่เกษตรกร
อืม
อำเภอหยังเฮือเพิ่นมาจองไว้
อำเภอเดช
อำเภอเดช อำเภอเดียวกัน
ขายตัวจักบาทครับนี่
ตัวนี้เพิ่นมาให้ผม อยู่ประมาณ15,000
ตัวเดียวนี่วะครับ
แม่นตัวเดียวนี่แหละ
ว้า
ผมก็ขายแล้วผมอยากได้เงิน
สุดยอด
<laughs>
<laughs> ครับผมโอ้สุดยอด
แต่ว่าอีกประมาณ2 เดือนถึงจะเอาไปได้มันยานมก่อน
อืม โอ้นี่ยังหน่อยอยู่
นี่ยังหน่อยได้นี่เทียบแล้วยังหน่อยครับนี่ยังหน่อย
แสดงว่าเฮาสมถือสายเลือดเนาะครับเนาะ
ครับแมนพันธุกรรมใหญ่นี่ก็2 ตัวเพิ่น
พันธุกรรมใหญ่ อืม
ตัวนี้เป็นแม่แองโกลูกได้บอเบิดครับเป็นหัวแดงตัวขาวเป็น้ลูกผสมบอ
โอ ลูกได้สองตัวบ่ครับตัวนี้
แมนครับนี่ก็2ปกติแพะจะออก2ตัวเบิดนะครับ
โอ
อยู่นี่
้
นะครับบอออกตัวเดียว
ตัวนี้ก็ใหญ่โอ้ใหญ่เบิดเลยครับ
นี่ก็ใหญ่นี่ก็ได้สูสีกันนะครับเดือนหนึ่งนี่แม่กินนมแม่เพิ่นนี่ นะครับนี่
<laughs> ใกล้จะหย่านมแล้วบ่ครับ
ยังครับยังอีก2 เดือน
2 เดือนป๊าด
แม่นครับ2 เดือนถัดมานี่ตัวนี้ออกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละล่ะ นี่
อืมอาทิตย์หนึ่ง
มื้อนี้ประมาณเต็มอาทิตย์หนึ่ง ซื้อ
ซันนี่โอ้
ซันนี่
บ่แม่นซันเดย์
ซันเดย์
อ๋อซันเดย์
กับมันนี่ <laughs> นี่
โอ้ยตาหักแข็งครับ
นะครับ <laughs> นั่นแหละ นี่
เพิ่นเลี้ยงดี
แม่นครับตัวนี้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับ
ผู้ใดสนใจนี่ก็มาสั่งจองได้เลยบ่ครับ
แม่นครับกะส่วนมากมีแต่เพิ่นจองไว้มันเฮ็ดบ่ทันนะครับ
เฮ็ดบ่ทันเนาะครับเนาะโอ้สุดยอด
แม่น ตัวนี้เขาจองแล้วตัวนี้เป็นตัวแม่เพิ่นจองไว้
ตัวนี้จองแล้วบ่ติครับ ตัวเมีย
เป็นสมาชิกในกลุ่มนำกันนี่แหละอยู่อำเภอเดช
ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ปล่อยให้เพิ่นไป8,000 ครับ
8,000โอ้สวยงามแฮงครับ
แม่น
ก็รออีก4 เดือน
อีก 3-4 เดือนพุ่นล่ะครับ
อีก 3-4 เดือน
แม่นครับ
เอาแบบเต็มที่ปล่อยเนาะครับบ่ได้ปล่อยตัวน้อยจังซี่เด้อครับเด้อ
ครับ บ่ครับต้องสมบูรณ์แบบครับนี่ก็ออกสอง
ก็ใหญ่นั่นล่ะครับจังจะปล่อยนะครับ
นะครับนี่ก็ออกสองพุ่นลูกเพิ่น
โอ้ยเบิ่งดีครับพี่น้อง
นะครับลูกเพิ่น นี่ก็ออกอันนี้ออกก้อนอยู่มือหนึงอันนี้ออกหลัง
โอ
นะค้รับอันนี้ออกหลังมือหนึง
สุดยอดครับ
ครับ ครับ แมน
โอ้เป็นตา ม่วนนำเพิ่นนะครับ
<laughs> ครับนี่เป็นแพะไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้นะครับเป็นแพะที่นำเข้าจากแอฟริกา
โอ้นำเข้าจากเมืองนอก
แม่นครับนำเข้าจากแอฟริกา
ตัวผู้หรือตัวเมียครับตัวนี้
ตัวผู้ครับ
ตัวนี้ตัวผู้
ตัวผู้ แม่นซื้อฮอสการ์ นะครับนี่นำเข้า
นำเข้ามาเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับขี่เครื่องมาจากแอฟริกาอยู่24 ชั่วโมง
โอ้ เป็นพ่อพันธุ์นะครับ
แม่นครับ เป็นพ่อพันธุ์อายุได้4 เดือน
4 เดือนแล้วนะครับ
แม่นครับ4 เดือนก็คือต้องเอามาเลี้ยง ขุนให้ได้จัก8
ขุน
เดือน9 เดือนถึงจะผสม
อ๋อตัวนี้เฮากับ
นะครับถึงจะปล่อยผสมได้
อ๋อ
แม่นครับนี่
ตัวนี้เฮาก็พักไว้นี่ซะก่อนนะครับ
แม่นครับพักไว้นี่ นะครับนี่เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่ยังบ่ทันสมบูรณ์ยังบ่ทันใหญ่แห้งบ่ออกมาดอก <laughs> อยากออกมานะครับนั่นเบิ่งที่ล่ะครับความสามารถของแพะนี่หลายเด้อพี่น้อง
โอ้ย
เก่งแห้งเดี๋ยวก็ออกมาได้ครับนี่ออกมาเครื่องนึงเพิ่นก็เอา อยากหยอกนะครับเพิ่นอยากหยอก
เพิ่นอยากออกมาเล่นเนาะ
แม่นครับส่วนซุ่มนี่ เป็นแพะตัวผู้ซึ่งแยกออกจากแม่ ประมาณ 3 เดือนทุกโต
อ๋อ
นะครับโดยเฉลี่ย นะครับเป็นแพะออกจากแม่บางโตก็เอาไปขุนขายเป็นกิโล บางโตก็เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ให้กับเกษตรกรที่สนใจอยากได้
อ๋อ
ครับก็มีติดจองอยู่
ตัวนี้คือมีจำหน่ายก็คือตัวผู้ม่วนนี่เนาะครับ
2-3 โต แม่นครับตัวผู้มีจำหน่ายประมาณนี้
โอ้
นะครับ
ยมีแต่ตัวงามๆเลยครับ
<laughs> แม่นครับ ครับเนี่ยคือตัวผู้เฮา
สุดยอดเลยครับ
ครับ
เฉลี่ยในการเลี้ยงนี่แต่ละล็อตนี่ใช้เวลาจักเดือนครับ
ประมาณ 3-4 เดือนครับพี่
3-4 เดือนถือว่าไวเนาะครับเนาะ
แม่นประมาณ ครับ 3-4 เดือน
ปีหนึ่งได้จักชุดครับ
ปีหนึ่งได้2ชุดครับถ้าเฮ็ดดีๆก็อาจจะได้หลายกว่า2ชุดอยู่ครับอาจจะ3 ชุดก็เป็นได้
ปี อ๋อ 3 ชุดถ้าออก
แต่ว่าผมก็โดยเฉลี่ยมันก็น่าจะประมาณบ่เกิน2ชุดต่อปี
ครับถ้าออกแฝดนี่ก็มันหมานกันไปเลยเนาะครับเนาะได้หลาย
นะครับ แฝดส่วนมากก็มีแต่แฝดเบิดนะครับแฝด2แฝด3ก็มีนี่แม่นี่ออกแฝด3รอบเมื่อกี้นี่ลูกขายไปเบิดล่ะเนี่ยตอนนี้กำลังปล่อยผสมเด้ตอนนี้
โอ้ โอ้นี่บ่ครับ โอ
กำลังจะปล่อยผ้สมพอตัวนี้พอใหม่ไอล็อตนี่มีแต่พอเก่านะครับตัวผู้นี่พอเก่า
ตัวนี้เป็นพ่อเก่าพ่อประจำฟาร์มแต่ดั้งเดิมเฮา
แม่น แม่นพอเก่าผมก็จำหน่ายให้สมาชิกไปเลี้ยง นะครับ
เหมือนเฮาอยากเอาสายพันธุ์อื่นมาทับเนาะครับ
แม่นเฮาก็เปลี่ยนเลือดที่มันสูงขึ้นนะครับโดยนำเขานี่แหละลงทุนซื้อพันธุกรรมดีๆจากต่างประเทศเขามา
เป็น อืม โอ้เบิ่งดีครับเป็นเฮ็ดเป็นระบบระเบียบนะครับผู้ใด
<laughs> ครับ
สนใจนะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็มา สอบถามนะครับปรึกษาได้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
สอบถามแล้วก็ปรึกษามาสั่งจอง
นี่ก็เป็น ข้อคอดนะครับนี่ก็เป็นข้อคอดอีก
โอ้ขอคอดเบิ่งดีครับ
ครับนี่ข้อคอดนะครับ นี่ก็ลูกเพิ่นนะครับนี่ลูกเพิ่น
โอ้คลอดแล้วบ่ครับนี่
ตัวนี้คลอดเบิดแล้วครับพวกนี้
อืมคลอดเบิดแล้ว
คลอดเบิดแล้วลูกเพิ่นก็จะออกมาทางนอกได้ นะครับ นะครับ
อืมสุดยอดเลยครับ
นี่นั่นก็แม่นนะครับสอง นะครับตัวละสองละสอง
ตัวละสองละสองเลยเนาะครับ
นะครับ แม่น
โอ้
ครับนะฮะ
สุดยอดเลยครับ
ตัวนี้ก็เป็นคอกคอดคือกันนะครับเป็นห้องเป็นห้อง
อืม
นะครับเดี๋ยวสิบอกให้พี่น้องฟังว่าเป็นหยังคือต้องเฮ็ดคอกคอดนะครับ
อ่า
ตัวนี้ก็เป็นแม่สาวนะครับนี่ให้ลูกตัวเดียวนี่
อืมก็มีให้ลูกตัวเดียวคือกันแม่นบ่ครับ
ให้ลูกตัวเดียว แม่นครับตัวนี้คือหมายความว่าเป็นแม่สาวให้ลูกตัวเดียว
อ๋อ
ให้ลูกตัวเดียวคือตัวนี้นะครับ
มันยังสาวอยู่แม่นบ่ครับชุดแรก
แม่นครับลูกแรกส่วนสี่ตัวนี้เป็นแพะสาว ที่ผมเก็บไว้เฮ็ดพันธุกรรมอยู่ในฟาร์มนะครับเนี่ย
อืม โอ้แพะสาวเป็นจั่งใดครับเว้าสู่ให้ฟังแหน่ครับ
แม่นครับ แพะสาวตัวนี้คือประมาณตัวละ3เดือนนะครับนี่3 เดือน 3 เดือนกว่านะครับ2ตัว4ตัวนี่ก็คือผมจะล่องขุนไว้
โอ้ 3 เดือน อืม สวยแฮงครับ
แม่นครับขุนแล้วก็จะเอาให้พ่อใหม่นี่สมตัวนี้เป็นลูกพ่อเก่าทั้งเบิดนะครับ
อ๋อเราสิมาทับอีกทีหนึ่งแม่นบ่ครับ
เป็นลูก แม่นครับจึงจะให้ผสมได้อันนี้เป็นลูกพ่อเก่า
โอ้ ยสุดยอดเลยครับ
นะครับ เนี่ย
ระบบระเบียบแฮงครับ
ครับ
เว้าถึง คอกคลอดเบิ่งครับบัดนี้
ข้อคอดเนาะก็อยากบอกพี่น้องว่า หลายคนนี่ก็บอกว่ามันบ่มีความจำเป็น แต่สำหรับผมนี่ผมว่ามันจำเป็น
อืม
คือหมายความว่าจำเป็นแนวใดเนาะก็สิอธิบายเหตุผลให้พี่น้องฟังว่าในกรณีแพะเฮาเนี่ยถ้าเฮาปล่อยร่วมกันเป็นฝูงคือที่พี่น้องเห็นเนี่ยเนาะ
อืมจั่งใดครับ ครับ
ที่ผ่านมาน่ะ มันบ่มีแบ่งโซนว่าโซนใดอยู่จังใดจังใดเวลาถ้ากรณีว่ามันออกลูกแล้วเนี่ยถ้าบ่มีคอกคอดแบบนี้น่ะ หนึ่งสาเหตุที่เจอเคยเจอนี่คือตัวอื่นนี่ก็เหยียบลูกเจ้าของตาย
อืม
สอง
เคยมีแม่นบ่ครับแบบนี้
แม่ มีผมเจอมาเบิดล่ะครับตายกับสนั่นคือกัน
โอ้ อ๋อ
หนึ่งเหยียบลูกเจ้าของตายสองตัวอื่นมาเหยียบ แล้วก็แม่เนี่ยเวลาเขาอุ้มท้องเวลาเขาเลี้ยงลูกเนี่ยนะครับ
อ๋อ
เขาจะต้องได้รับอาหารที่เพียงพอให้นมลูกได้
อืม
ถ้าอาหารถ้าเขากินคืออยู่คอกร่วมเนี่ยลางโตมันตัวใหญ่กว่าหมู่มันก็ส้นหมู่
มันก็จะแย่งกันกิน
มันแย่งกันกินตัวนี้มันกินบ่ได้มันก็เริ่มมีอาการป่วยละแล้วก็ป่วยลูกก็บ่กินนม
อา อ๋อ
นมบ่ดีลูกก็บ่ใหญ่
อา
เฮาก็เลยต้องเอามาเป็นคอกห้องไผห้องมันแล้วก็ไล่เข้าห้องเลย
อา ครับ
กินแบบเต็มที่เลยครับ
อืมก็จะบ่มีตัวข่มเขาเนาะครับเนาะ
บ่มีครับคือหมายความว่ากินของไผของมันสั้นส้นก็ส้นได้แต่ผนังส้นโตกันบ่ได้มันก็อยู่ไสก็ได้
อืม อา อา
บ้านนี้ สาเหตุที่สองคือว่า ในกรณีแพะป่วยเนี่ยถ้าพี่น้องบ่มีคอกคลอดเนี่ยหรือว่าบ่มีคอกแบบคือผมนี่ เฮารักษาแพะยาก
อืมยากแรงบ่ครับ
ผมเคยเจอแล้วตายคือกัน เพราะว่า
บางกรณีเราเฮ็ดบ่ได้แม่นบ่ครับ
แม่นครับคือเวลามันป่วยเนี่ยต้องแยกออกมาไว้ตัวอื่นมันสิบ่กวน คือกรณีเจ็บขาจังซี่แยกขุนแยกขังปุ๊บแล้วก็ฉีดยาแล้วก็ให้อาหารที่เพียงพอบ่เกินอาทิตย์ก็เซาก็ปล่อยออกได้
อืม
ถ้าพี่น้องเอาไว้แล่นร่วมกันเบิดเจ็บขาก็บ่เซาเป็นปีครับ
โอ
เรื้อรังไปเลย
้
นี่คือสาเหตุหลักที่ต้องเฮ็ด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุด
ครับจั่งใดครับ
คอกคลอดเนี่ยเป็นคอกที่เอาไว้สังเกตอาการแพะได้ หมายความว่ากรณีถ้าแพะเนี่ยบ่กินอาหารเฮาสิได้รู้ว่าโอ้ตัวนี้ผิดปกติแล้วบ่กินอาหาร
อืม อ๋อเราจะเช็กได้เป็นรายตัวเลย
เฮาจะเช็คได้เลยว่าตัวนี้บ่กินอาหารผิดปกติ
อ๋อ
ถ้าเฮาเอาไปร่วมกันนี่เฮาบ่ฮู้เพราะอาหารมันเบิดทุกมื้อ
เพราะมันจะปนกันมั่วกันอยู่
ถูกอาหารมันเบิดจักไผกินตัวใดกินตัวใดบ่กิน
อืม แต่รู้แต่ว่าเบิด
ฮู้แต่ว่าเบิดบางตัวก็บ่ได้กิน
บางตัวอาจจะไปอยู่เหงาตัวเดียวจั่งซี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับก็เลยต้องมาจั่งซี้บาดนี้อาหารผมนี่ให้กินนี่ปึ๊บยามมื้อแลงนี่คือเบิดเกลี้ยง
อืม
บ่เหลือ
อ๋อ
เหลือก็เหลือแต่การกฐินกับการข้าวโพดแข็งๆแบบเนี้ยที่มันหย่ำบ่ได้อันนี้หย่ำได้อยู่เด้บ่แข็งแรง
ครับ
ครับ
อ๋อ
โดยเฉลี่ยของผมเนี่ยกินอยู่ประมาณ8ตะกร้าต่อมื้อ8ตะกร้าตะกร้าหนึ่งนี่ประมาณ25ถึง30โลตีซะ 30โล
อืม ครับ
มื้อหนึ่งกินอาหารอยู่ประมาณ120กิโล
โอ
ต่อแพะ 60โต
้ ครับ
แม่นครับนี่คืออัตราการกินของมัน
เรามาเฮ็ดจั่งซี้ก็มันก็ประหยัดทุนไปหลายแม่นบ่ครับ
ครับก็คือ
ในเรื่องอาหาร
ผมบอกพี่น้องแต่ตอนต้นรายการของเฮาล่ะว่าถ้าพี่น้องปลูกพืชอาหารสัตว์ได้คือกรณีเช่นหญ้ากฐินถั่วที่พี่น้องปลูกขึ้นเองบ่ได้ซื้อ
อืม
พี่น้องนับเงินเลยเงินเหลือใช้
<chuckles>
นะครับแต่ถ้าพี่น้องซื้อทุกอย่างมันก็เบิดไป
อา อ๋อ
คือพี่น้องต้องเข้าใจก่อนว่าแพะเนี่ยนะ ถ้าพี่น้องจะเฮ็ดให้มันเลี้ยงเฮาก็เฮ็ดได้แต่ถ้าพี่น้อง
อืม
จะบ่เฮ็ดให้มันเลี้ยงเฮาพี่น้องก็เฮ็ดได้ ครับตัวนี้ก็เป็นคอก อีกคอกหนึ่งคอกร่วมที่พี่น้องเห็นนั่นแหละครับเป็นคอก เขาเรียกว่าคอกไว้ผสมพันธุ์นะครับคอก
อืมคอกผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์คือยานมจากเมื่อกี้เทิงๆมา แล้วก็ปล่อยมาร่วมกันอยู่นี่ นะครับอยู่นี่ก็คือนี่คือเป็นแม่พันธุ์ที่รอผสมนะครับนี่ตัวผู้
อืม
นะครับตัวผู้ตัวนี้ก็
อืม
ค่อนข้างที่จะใหญ่ ได้ปีหนึ่งเต็มล่ะครับได้ปีหนึ่งเต็ม
ตัวนี้นำเข้าบ่ครับนี่
ตัวนี้นำเข้าคือกันครับตัวนี้นำเข้ามาแต่แอฟริกา นะครับซึ่งตัวนี้ได้ปีหนึ่งตัวนั้นได้4เดือน
โอ้สวยแรงครับ อ
นะครับพอืพันธุ์ลูกที่พี่น้องเห็นเมื่อกี้นั่นแหละตัวใหญ่ๆอยู่เทิงๆนั่นแหละ
ม โอ้นี่
นี่แหละคือลูกเพิ่นนี่
โอ้นี่คือพ่อเขานะครับ
นี่คือพ่อเพิ่นนี่
ตัวนี้คือพ่อเขาครับ
โควิด ตัวนี้มาช่วงโควิดพอดีนำเข้าช่วงมีนา
อ๋อ
เกิดประมาณธันวา
สุดยอดเลยครับ
นะครับ เนี่ยเกิดธันวาโควิด
โควิดเลย <chuckles>
ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปเนี่ยรอๆที่ละผุดเบิ่งผุดที่ละยังมาเบิ่งพ่อที่ละ คือเฮาเลี้ยงแพะเฮาก็ฮักเด้พี่น้องลางเทื่อก็ฮัก
เฮา ไอ้เขาก็บ่ดุแม่นบ่ครับตัวผู้บาง
บ่ครับ ตัวผู้บางตัวอาจจะดุแต่ว่าผมนี่ประคบประหงมแต่น้อยคือพี่เห็นน่ะล่ะเทิงๆคือพี่น้องเห็นน่ะล่ะ
ฟาร์มนี่ อ่า อ๋อ ครับ
ที่ว่าอยู่เทิงคอกน่ะตัวน้อยๆผมจับผมกอดผมบายทุกมื้อ
ครับผม เพิ่นเลี้ยงแบบเอาใจใส่นะครับ
แม่นครับเฮาเอาใจใส่เพิ่นก็เลยค่อนข้างจะคุ้น
ทุก ทุกอย่างเอาใจใส่เขาก็จะออกมาด้วยความรักนะครับเขาจะ
แม่นครับ แม่นครับตั้งแต่ก็ฮักเลยครับพี่น้อง
อ่า
เนาะ นะครับตัวนี้อยู่ประมาณน่าจะประมาณ70กิโลได้อยู่ครับ
70บัดนี้ครับโอ้สมบูรณ์แฮงครับ
แม่นครับหนักแฮงนะครับนี่
สมบูรณ์แฮงตันจือลือเลย
เวลาจับฉีดยาหรือจับถ่ายพยาธินี่จับ3คนพุ่นนะครับจังอยู่
โอ้ต้อง <chuckles>
มันดิ้นแฮง ดิ้นแฮง
ครับ
คันขึ้นคู่เพิ่นจับผู้เดียวนี่ปิวเลยครับมันดิ้น
<chuckles>
มันก็เวลามันถูกฉีดยามันก็ตื่นแน่เนาะ
แม่นครับ
ก็ดิ้นแน่ธรรมดา ก็ ฉีดวัคซีนปีละ2เทื่อคือกันนะครับวัคซีนปากเท้าเปื่อย ปีละ 2เทื่อ
อ๋อ ป้องกันโรคไปเนาะครับเนาะ
ครับป้องกันโรคปากเท้าเปื่อย
โอ้
แม่นครับ
พื้น
นี่แหละ
นะครับสูงดีแฮงครับโรงเรียนเพิ่นโอ้เฮ็ดดีแฮง
ครับ ตัวนี้ก็คือคอก <laughs> ว่าลองหัน มาเฮ็ดเกษตรลองเบิ่งนะครับเกษตรก็มีหลายอย่างซึ่งฟาร์มแพะเองเนี่ยในอุบลเฮาเนี่ยมีเป็นร้อยๆฟาร์มนะครับบ่ได้มีแต่ฟาร์มผมฟาร์มเดียวมีเกือบทุกอำเภอนะครับแต่ว่าพี่น้องก็ไปเลือกเบิ่งพี่น้องไปเลือกชมได้นะครับส่วนของผมเองผมเฮ็ดแบบสไตล์ของผมแบบนี้นะครับส่วนอื่นเพิ่นอาจจะเฮ็ดแบบดีกว่านี้หรือเพิ่นอาจจะพิถีพิถันกว่าผมอาจจะมีนะครับพี่น้องก็ไปเบิ่งได้นะครับหลายๆหม่อง
ครับผม อ๋อ ครับ อืม ครับ แล้วแต่ความเหมาะสมของเราเนาะครับเนาะ
แม่นหลายๆหม่อง
แล้ว
ซึ่ง
อ่า
ช่วงโควิดนี่ก็ค่อนข้างลำบากนะครับในการเฮ็ดงานบ่ว่าจะเป็นงานโรงงาน งานต่างๆพี่น้องลองเปลี่ยนความคิดเจ้าของ เพิ่นถึงบอกว่าเปลี่ยนความคิดเนี่ยชีวิตเฮามันอาจจะเปลี่ยน
อ่า
คือผมนี่ก็ เปลี่ยนความคิด จากรับราชการตั้งแต่ก่อนผมก็ออกมาแล้วก็มาเฮ็ด
อืม
งานในตรงนี้
ครับมาอยู่บ้านเราเนาะครับเนาะ
นะครับก็ แม่นก็มาอยู่บ้านเฮารู้สึกว่ามันมีความสุขแฮปปี้ดีนะครับนั่นแหละครับ
โอ้สุดยอดครับ ยังจะฝากถึงกับ คนที่สนใจอยากเลี้ยงอีกบ่ครับ
ครับก็ อยากฝากถึงพ่อพี่น้องนะครับที่เป็นเกษตรกร หรือว่าพี่น้องผู้ใดที่มือใหม่อยากเลี้ยงหรือว่าสนใจอยากจะเลี้ยงแพะ เป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม
ครับ
นะครับ <coughs> สิ่งแรกที่ผมบอกพี่น้องแต่ต้นรายการว่าพี่น้องต้องมีพืชอาหารสัตว์คือหญ้าหรือถั่วหรือกฐินแล้วแต่พี่น้อง
อื ม ครับ
นะครับหาได้
อืม
ในบ้านของพี่น้องนะครับแล้วก็สิ่งที่สอง พันธุ์แพะนะครับพี่น้องจะซื้อแพะจากไสก็บ่เป็นหยัง นะครับจะซื้อจากผมหรือจะซื้อจากเกษตรกรรายอื่นๆในตำบลในหมู่บ้านเฮา
เฮาหาซื้อได้นะครับเนาะ
หาซื้อได้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญน่ะคือจะต้องตรวจเลือด นะครับตรวจเลือดแพะนะครับเพื่อที่จะบ่ให้แพะเนี่ยมีโรคแท้งติดต่อหรือว่าโรค
อืม